ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมประเทศลาวถึงมีภาพจำที่สงบเรียบง่าย ทั้งที่ในอดีต พวกเขาคือเจ้าของอาณาจักรที่ชื่อว่า ล้านช้าง ใช่ค่ะ ล้านช้างที่แปลว่ามีช้างเป็นล้านตัว นี่คือมหาอาณาจักรที่เคยคุมทั้งลุ่มน้ำโขง ครอบคลุมพื้นที่ทั้งลาวปัจจุบัน และภาคอีสานของไทยเกือบทั้งหมด แต่ความยิ่งใหญ่นี้กลับพังทลายลงเพียงเพราะความยุติธรรมที่มากเกินไปของกษัตริย์องค์หนึ่ง และศึกสายเลือดที่เปลี่ยนจากอาณาจักรเดียวกลายเป็นสามเสียง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบไม่ง่วง เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับรากเหง้าของพี่น้องชาวลาว ดูให้จบแล้วคุณจะมองลุ่มน้ำโขงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องมันเริ่มจากตำนานสุดล้ำของขุนบรมราชาธิราชค่ะ ตามพงศาวดารบอกว่าท่านตั้งเมืองชื่อเมืองแถน ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคือเดียนเบียนฟูในเวียดนาม แต่ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์การขยายอิทธิพลค่ะ ขุนบรมไม่ได้เก็บอำนาจไว้คนเดียว แต่ส่งลูกชาย 7 คนไปปกครอง 7 เมืองใหญ่ทั่วอินโดจีน ลูกคนโต ขุนลอ ไปสร้างเมืองสวา หรือหลวงพระบาง ต้นกำเนิดกษัตริย์ลาว คนอื่นๆ แยกไปเชียงใหม่ อยุธยา แม้แต่เวียดนามและหงสาวดี นี่คือการวางเครือข่ายญาติมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ และขุนลอนี่แหละค่ะ ที่รบชนะพวกขอม สถาปนาเชียงทอง เป็นราชธานีที่มั่นคงมาหลายร้อยปี แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ อยู่ที่ชายคนนี้ค่ะ พระยาฟ้างุ่ม หรือพระเจ้าฟ้างุ่มแหลงล่าธรณี เรื่องราวของท่านเหมือนนิยายเลยค่ะ พ่อของท่านถูกเนรเทศ ท่านเลยต้องไปโตที่เขมร แต่พอเขมรเริ่มอ่อนแอ สุโขทัยเริ่มแรงขึ้น เขมรเลยปั้นฟ้างุ่มให้กลับมาคานอำนาจค่ะ ท่านยกทัพกลับมารวบรวมแผ่นดินลาวที่เคยกระจัดกระจายให้เป็นหนึ่งเดียวสำเร็จ และที่สำคัญที่สุด ท่านคือคนที่อัญเชิญพระบาง และพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นรากฐานของชาติลาว จนถูกยกย่องให้เป็นพระบิดาของชาติ แต่จุดจบของท่านก็น่าเศร้าค่ะ เพราะบารมีที่มากเกินไปจนขุนนางกลัว สุดท้ายท่านต้องไปสิ้นพระชนม์ที่เมืองน่าน ในฐานะผู้ถูกเนรเทศ วนลูปเหมือนพ่อท่านเลย ข้ามมาถึงยุคที่ดราม่าเข้มข้นที่สุด คือยุคพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ท่านเป็นลูกครึ่งลาวล้านนาค่ะ พ่อเป็นกษัตริย์ล้านช้าง แม่เป็นเจ้าหญิงเชียงใหม่ พอฝั่งล้านนาขาดช่วงไม่มีกษัตริย์ ท่านเลยได้ไปครองบัลลังก์เชียงใหม่ด้วย แต่แล้วพม่าในยุคพระเจ้าบุเรงนองเริ่มบุกค่ะ ท่านเล็งเห็นว่าหลวงพระบาง ชัยภูมิเริ่มเสี่ยงเกินไป ท่านเลยทำเรื่องที่โลกต้องจารึก คือการย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางลงมาที่เวียงจันทน์ พร้อมอัญเชิญพระแก้วมรกตลงมาด้วย ยุคนี้คือยุคที่ศิลปะและอักษรศาสตร์รุ่งเรืองสุดๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมลาวกับล้านนาถึงมีวัฒนธรรมที่คล้ายกันอย่างกับฝาแฝด และแล้วก็ถึงยุคที่ล้านช้าง สงบและรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ คือรัชสมัยพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ท่านปกครองด้วยความยุติธรรมขั้นสุด ถึงขนาดที่ว่าเมื่อพระราชโอรสแท้ๆ ของท่านกระทำผิดฐานชู้สาวกับเมียขุนนาง ท่านสั่งประหารชีวิตลูกตัวเองตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น ความใจเด็ดนี้ทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบมาก แต่มันทิ้งปัญหาใหญ่ไว้คือ ท่านไร้ราชทายาทค่ะ พอท่านสวรรคตปุ๊บ สุญญากาศทางการเมืองก็เกิดขึ้นทันที ขุนนางแย่งชิงอำนาจกันนัวเนีย จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้ลาวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความแตกแยกครั้งนี้รุนแรงจนล้านช้างแตกเป็นสามอาณาจักรที่ไม่เผาผีกันค่ะ ล้านช้างเวียงจันทน์ที่ต้องพึ่งพาเวียดนามจนชาวบ้านไม่ยอมรับ ล้านช้างหลวงพระบางที่แยกตัวออกไปเพราะไม่ไว้ใจเวียงจันทน์ ล้านช้างจำปาสักที่เกิดจากการอพยพหนีภัยการเมืองลงใต้ กลายเป็นว่าอาณาจักรช้างล้านตัวที่เคยเกรียงไกรกลับต้องมาคอยขอกำลังจากพม่าบ้าง อยุธยาบ้าง เพื่อมาทำลายกันเอง ประวัติศาสตร์ล้านช้างสอนเราอย่างหนึ่งค่ะว่า ความยิ่งใหญ่สร้างได้ด้วยความสามัคคี แต่พังทลายได้ด้วยอีโก้และการชิงอำนาจของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าถ้าวันนั้นพระเจ้าสุริยวงศาไม่ประหารลูกตัวเอง หรือล้านช้างไม่แตกเป็นสามส่วน ประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นอย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ